ยิงฉันโดนโจมตีได้รับความเสียหาย
พบเป้าหมายที่นี่
รอบที่หนึ่งเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบ
ฉันชาร์จเกราะอยู่
ได้เฮ้ย amigos นี่ไม่ใช่พวกของเรานะกำลังยิงต่อสู้
ศัตรู
ระวังแฟลชกระเด็นอัลสตาร์
กำลังยิงใส่เป้าหมายทดลอง
ศัตรูถูกน็อกอีกรายแล้ว
กำลังยิงต่อสู้
พบเป้าหมายทดลองที่นี่
พวกเขาเรียกมาไม่ได้บาเดร ยูเทพร้อมแล้ว
ศัตรูถูกกำจัดแล้ว
กำลัง reload
ฉันชาร์จเกราะอยู่นะ
สถิติสังหารคนใหม่สถิติสังหารคนใหม่โอเคแล้วไงต่อล่ะ
กำลัง reload
กำลังถูกใส่เป้าหมายอยู่ใกล้ๆ ต้องการยิงใส่ลบออกไปจากสมการคำนวณ
ประจำบอร์ดเครื่องดีตัว
ด้านหลังมีตัวหนึ่ง
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
ฉัน
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
กำลัง reload
กำลังชาร์จเกราะของฉัน
มา
care package เจ๋ง
กำลังยิงพบเป้าหมายที่นี่
ศัตรูถูกน็อกดาวน์เพิ่มอีกแล้ว
เราได้ทำให้แชมป์
กำลังรักษาตัวเองนิดหน่อย
แชมเปี้ยนนะเมื่อกี้
มีกรอบวิวัฒนาการ
ฉันชาร์จเกราะอยู่นะ
กำลังยิงใส่เป้าหมายทดลอง
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง กำลัง reload
กำลังโจมตีพวกเขาทั้งหมดแล้ว
เจอศัตรู
กำลังยิงต่อกำลังถูกยิงใส่
วางฐานกระโดดแล้ว
กำลัง reload
เคราะห์กำลังชาร์จ
มีกล่องพยาบาลตรงนี้ ฉันชาร์จเกราะอยู่นะ
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
กำลังยิงต่อสู้กำลังยิง
<laughs> โดนซอยยังกับแมลงวัน
น็อกเป้าหมายทดลองแล้ว
ศัตรูนั่นถูกซอยร่วงแล้ว
พบเป้าหมาย
อีก10 วิวง safe zone จะหดลง
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
เราอยู่ในวง safe zone แล้ว ฉันคงจะวิ่งวนพวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอฉันลุยแล้วนะ
มี care package กำลังส่งมา
น็อกแล้วหนึ่งราย
รางวัลใน care package นั่นอาจเป็นตัวแปรตัดสิน
กำลังชาร์จเกราะของฉัน
เป้าหมายทดลองแล้ว
สวย
การสังหารนั่นน่ารื่นรมทีเดียว มีเครื่องสร้างไอเทมกำลังมาวิทยาศาสตร์ช่างมหัศจรรย์จริงๆ